สวัสดีครับพบกับครูตุ้ยอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูตุ้ยจะชวนผู้ปกครองและเด็กๆนะครับ มาทำกิจกรรมกับครูตุ้ยนะครับ วันนี้ครูตุ้ยมีกระดาษลังนะครับ มาทำ เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมกันนะครับ ทำไมต้องใช้กระดาษลัง กระดาษลังนะครับ มันมีพื้นผิวที่หยาบนะครับ แล้วก็มีความหนานะครับของกระดาษ เวลาที่เรามาทำรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วนะครับ เวลาที่เด็กๆจับนะครับ หรือเวลาที่วางกับพื้นแล้ว เด็กๆสามารถหยิบได้ง่ายกว่านะครับ กว่ากระดาษธรรมดา กระดาษธรรมดาเวลาจับนะมันจับยากกว่านะครับ หยิบไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาที่เราใช้นะครับ เด็กๆก็สามารถหยิบได้ง่ายมากกว่านะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าครูตุ้ยจะสอนอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกันบ้างนะครับ เด็กๆ กิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมจับคู่เหมือนนะครับ เด็กๆยังไม่ต้องรู้จักกับรูปทรงก่อนก็ได้นะครับ แต่เวลาผู้ปกครองสอนนะครับ ผู้ปกครองต้องพูดชื่อมันก่อนนะครับ อันแรกนะครับ สี่เหลี่ยม จับคู่เหมือนครับ สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ สามเหลี่ยม ต่อไปนะครับ วงกลม เวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมนะครับ ผู้ปกครองจะต้องให้เด็กมองตลอดเวลานะครับ ในการทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่สองนะครับ เด็กๆจะต้องเริ่มรู้จัก รูปทรงต่างๆมากขึ้นนะครับ อันนี้ครูตุ้ยยกตัวอย่างนะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัวอย่าง รูปทรงที่เราจะให้เด็กรู้จักนะครับ สีขาวคือรูปทรงสี่เหลี่ยม ตัวเลือกนะครับ ให้เด็กๆรู้เริ่มรู้จักตัวเลือกสองตัวเลือกก่อนนะครับ รูปรูปทรงอันแรกคือรูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงที่สองครับคือรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เหมือนกับรูปทรงตัวอย่างนะครับ ให้เด็กๆเลือกนะครับ ให้ตรงกัน เด็กๆก็ต้องเลือกรูปทรงสี่เหลี่ยมให้ตรงกันนะครับ สี่เหลี่ยม แบบนี้ นะครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ ก็ปรบมือให้เด็กสิครับ เพิ่มความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวอย่างของเรานะครับ เป็นวงกลม แล้วก็เพิ่มความเพิ่มความยากขึ้นมานะครับ เป็นตัวเลือกขึ้นมาอีกสามตัวเลือกนะครับ เป็นวงกลม สามเหลี่ยม และก็สี่เหลี่ยมนะครับ ให้เด็กๆเลือกนะครับ รูปทรงอันไหนนะครับ เป็นรูปทรงวงกลม เด็กๆเลือกอันนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ วงกลม เก่งมากครับ ปรบมือครับ กิจกรรมที่สามนะครับ เราจะให้เด็กๆรู้จักกับชื่อรูปทรงแล้วนะครับ อันนี้เราจะให้รู้จักกับรูปทรงวงกลมก่อนนะครับ แล้วเราจะมีตัวเลือกให้เลือกสองตัวเลือกก่อนนะครับ วงกลมให้เด็กๆหยิบวงกลมให้ได้นะครับ สองตัวเลือก ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มตัวเลือกที่สามเข้าไปนะครับ วงกลม ก็ยังคงต้องหยิบวงกลมต่อไป ต่อมานะครับ เพิ่มตัวเลือกที่สี่ครับ วางสลับไปเรื่อยๆนะครับ สลับตำแหน่งไปเรื่อยๆแล้วเราก็ยังคงใช้คำสั่งอยู่ว่าหยิบวงกลมครับ ห้าครับ หยิบวงกลม ถ้าเด็กๆเรายังหยิบวงกลมได้อยู่นะครับแสดงว่าเขาเกิดความคิดรวบยอดเกี่ยวกับวงกลมอันนี้แล้วนะครับแสดงว่าผ่านนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนรูปเป็นรูปทรงอื่นได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับกิจกรรมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับจากลังกระดาษนี้นะครับเป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับที่เด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดนะครับนำมาใช้เป็นรูปทรงอื่นๆได้นะครับก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับนำมาใช้สอนเด็กๆนะครับแล้วก็ หวังว่าผู้ปกครองนะครับจะติดตามครูตุ้ยในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ